การผจญภัยของ Harry The Rabbit ตอนที่ หก ไข้ป่ากับหุบเขาเกลียดคำหยาบ หลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์หมาป่าที่หมู่บ้านโพรงกระต่าย เหล่าฝูงกระต่ายก็ดำรงชีวิตอย่างสงบสุข จนกระทั่งเข้าสู่ฤดูหนาว ปกคลุมหมู่บ้านกระต่าย ลมหนาวไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับกระต่ายทั้งหลาย เพราะขนปุกปุยและหนานุ่มของกระต่าย ให้ความอบอุ่นและกันหนาวได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งที่หมู่บ้านกระต่ายเผชิญอยู่ทุกปี คือไข้ป่า ลมหนาวพัดเอาเชื้อไข้ป่ามาที่หมู่บ้านทุกๆปี ปีนี้ก็เช่นกัน ซึ่งก็เป็นเหตุให้กระต่ายน้อยใหญ่บางตัวเป็นไข้ป่า โชคดีที่ในป่ามีต้นไม้ที่เป็นยารักษาไข้ได้ แฮร์รี่ ปีเตอร์ และบ๊อบใช้ชีวิตสนุกสนานเหมือนทุกๆวัน เพียงแต่พวกเขาต้องระวังการติดเชื้อไข้ป่า พ่อและแม่ของพวกเขาคอยเตือนและสอนให้เด็กๆรักษาสุขภาพ ให้พวกเขาได้ออกกำลังกาย ถูกแสงแดด กินอาหารที่เป็นประโยชน์ ดื่มน้ำให้พอดี และนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะได้แข็งแรง จะได้ช่วยไม่ให้ป่วยง่ายๆ ทั้งแฮร์รี่ ปีเตอร์ และบ๊อบ ก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ พวกเขาจึงแข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วย แต่บ๊อบมีภารกิจเพิ่มขึ้นมากกว่าคนอื่น คือบ๊อบจะต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มการลดน้ำหนัก บ๊อบกินเก่ง แต่ขาดการออกกำลังกายมานาน น้ำหนักก็เลยเกิน บ๊อบเองอยากเก่งเหมือนปีเตอร์กับแฮร์รี่ บ๊อบจึงตั้งใจลดหุ่น เพื่อที่จะรอออกไปผจญภัยกับเพื่อนทั้งสองบ้าง ไข้ป่ายังระบาดในหมู่บ้านกระต่าย แต่กระต่ายทุกตัวก็ยังปลอดภัย เพราะอาศัยต้นไม้แก้ไข้เป็นตัวช่วย มีเพียงแต่ผู้เฒ่ากระต่ายประจำหมู่บ้าน ผู้เฒ่าอายุมากแล้ว ผู้เฒ่าเป็นไข้ป่า อาการทรุดหนัก ใช้ต้นไม้แก้ไข้ก็เพียงแค่บรรเทาอาการ แต่รักษาไม่หายขาด พ่อของปีเตอร์บอกกับปีเตอร์ว่ายังมีอีกวิธีที่จะช่วยรักษาผู้เฒ่า นั่นคือการต้องใช้ต้นไม้ที่ขึ้นในป่าน้ำตก ต้นของมันจะมีดอกเป็นสีขาว รูปร่างเหมือนหัวกระต่าย มีหูตั้งๆเหมือนกระต่าย ถ้าปีเตอร์ได้เห็นก็จะรู้ทันทีว่าเป็นต้นไม้ที่ต้องการ ปีเตอร์อาสาจะไปเก็บต้นไม้ชนิดนี้ให้ แฮร์รี่และบ๊อบอยากจะตามไปด้วย พ่อของปีเตอร์จึงบอกกับเด็กทั้งสามว่า การที่จะไปป่าน้ำตกสามารถไปได้หลายทาง ครั้งก่อนปีเตอร์พาแฮร์รี่เดินทางไปยังป่าน้ำตกโดยที่จะต้องข้ามผ่านทะเลทราย เพราะต้องการฝึกความเข้มแข็งทางจิตใจและทักษะการวางแผน แต่เวลาการเดินทางที่จะต้องข้ามไปทางนั้น มันใช้เวลานานเกินไปจนถึงเกือบเดือนเลยทีเดียว ครั้งนี้เราต้องการยามารักษาผู้เฒ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เส้นทางลัดไปป่าน้ำตก ซึ่งใช้เวลาเดินทางไปกลับไม่เกินเจ็ดวัน ปีเตอร์ ลูกเคยไปเส้นทางนี้กับพ่อมาแล้ว การเดินทางจะต้องผ่านหุบเขาเกลียดคำหยาบ ความท้าทายมันอยู่ที่ว่าถ้าเราเดินผ่านหุบเขาแล้วเราเผลอพูดคำหยาบออกมา หุบเขาจะสาปให้คนพูดคำหยาบกลายเป็นหิน ปีเตอร์จึงหันไปบอกบ๊อบ บ๊อบ เราว่านายอย่าเพิ่งไปเส้นทางนี้ดีกว่า นายอ่ะเคยพูดคำหยาบเป็นประจำจนเป็นนิสัย ถึงแม้ตอนนี้นายจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นมากๆแล้วก็ตาม แต่ว่าฉันยังได้ยินนายหลุดพูดคำหยาบอยู่บ่อยๆนะ ฉันกลัวว่าถ้านายเดินทางไปด้วย นายจะเสี่ยงเกินไป ฉันว่านายอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งไปกับเราตอนนี้เลยดีกว่า แต่บ๊อบนั้นยังคงอ้อนวอนขอไปด้วย เราสัญญานะปีเตอร์ เราจะไม่พูดคำหยาบอีกเลย ให้เราไปด้วยนะ นะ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  พ่อของปีเตอร์จึงบอกกับปีเตอร์ว่าให้บ๊อบไปด้วยเถอะลูก มีลูกแฮร์รี่ แล้วก็บ๊อบเดินทางไปด้วยกันทั้งสามคน จะได้ฝึกทักษะระหว่างทางไปด้วย ปีเตอร์ยอมตกลงตามที่พ่อบอก แต่เขาก็ยังอดที่จะกังวลแล้วก็ห่วงบ๊อบไม่ได้ เมื่อทั้งสามสหายต่างแยกย้ายกลับบ้าน เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปป่าน้ำตกในวันรุ่งขึ้น พ่อของปีเตอร์ได้สอนเคล็ดลับให้ปีเตอร์เมื่ออยู่กันตามลำพังพ่อลูกว่า ปีเตอร์ลูกรัก พ่อรู้ว่าลูกห่วงบ๊อบ พ่อได้เตรียมแผนสำรองไว้ให้ลูกแล้ว ถ้าบ๊อบพลาดพูดคำหยาบในหุบเขาเกลียดคำหยาบ เขาจะกลายเป็นหิน พ่อขอให้ลูกและแฮร์รี่เดินทางต่อไปยังป่าน้ำตก เพื่อออกตามหาต้นไม้ที่มีดอกเป็นรูปหัวใจสีแดง แล้วนำดอกไม้นั้นมาคั้นเอาน้ำ โดยใช้น้ำในน้ำตก เป็นตัวช่วยคั้น จากนั้นให้ลูกนำน้ำนั้นกลับไปรดที่ร่างของบ๊อบ คำสาปจะถูกทำลายไป บ๊อบจะกลับมาอยู่ในสภาพเดิมอย่างปลอดภัย อ๋อ อย่าลืมเก็บต้นยาที่มีดอกเป็นรูปหัวกระต่ายกลับมาด้วยนะลูก พ่อของปีเตอร์ ได้ฟังได้บอกกล่าว ข้อมูลความลับให้กับปีเตอร์ ปีเตอร์ก็ยิ้มออกแล้วเขาก็สบายใจ เช้าวันใหม่ ปีเตอร์ แฮร์รี่ และบ๊อบ ออกเดินทางกันแต่เช้าตรู่ ปีเตอร์นำทางเพื่อนทั้งสองมุ่งหน้าไปยังหุบเขาเกลียดคำหยาบ ระหว่างทางทั้งสามหยุดพักเหนื่อยแล้วก็กินอาหารเป็นระยะระยะ บ๊อบนั้นกินเก่งกินจุแล้วก็กินนานกว่าเพื่อน จนแฮร์รี่และปีเตอร์ต้องคอยเตือนเรื่องเวลา บ๊อบจึงรีบตุนหญ้าไว้ในปากแล้วก็โดดตามเพื่อนทั้งสองไป เมื่อทั้งสามสหายเดินทางมาถึงหุบเขาเกลียดคำหยาบ แฮร์รี่มองเห็นผาหินสูงลายล้อมรอบตัวเขา เมื่อแฮร์รี่พูดอะไรออกมา เสียงของแฮร์รี่จะก้องสะท้อนในหุบเขาไปมา ปีเตอร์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  แฮร์รี่เรียกปีเตอร์ แล้วเสียงสะท้อนของแฮร์รี่ก็ดังก้องไปทั่วหุบเขา แฮร์รี่บอกว่า นายเข้าใจหรือยัง หุบเขาเนี่ยมันจะสะท้อนเสียงไปมาถ้าเราพูดคุยกัน ดังนั้นบ๊อบถ้าเกิดว่านายหลุดพูดคำหยาบ เสียงสะท้อนของคำหยาบมันจะดังก้องอยู่นานจนกว่ามันจะเงียบ ปีเตอร์เสริมขึ้นมาว่า นั่นละเป็นเหตุให้หุบเขาแห่งเนี้ยรู้สึกเหมือนถูกใครด่าซ้ำไปซ้ำมา หุบเขาจึงสาปคนที่พูดคำหยาบให้กลายเป็นหินยังไงล่ะ แฮร์รี่และบ๊อบพยักหน้าเข้าใจ กระต่ายทั้งสามเดินทางข้ามหุบเขาโดยพยายามพูดคุยกันให้น้อยที่สุด ทุกคนกำลังทำได้ดี จนเกือบจะพ้นหุบเขาอยู่แล้ว แต่บ๊อบผู้ซุ่มซ่ามไม่ทันได้ดูทางก็เกิดสะดุดก้อนหิน แล้วก็สบถคำหยาบออกมาด้วยความตกใจ ไอ้ เสียงคำหยาบสะท้อนไปรอบหุบเขา หุบเขาเกิดแรงสั่นสะเทือน ท่ามกลางความตกใจของทั้งบ๊อบ แฮร์รี่ แล้วก็ปีเตอร์ บ๊อบล้มลง แล้วร่างของบ๊อบก็กลายเป็นหินในพริบตา แฮร์รี่หน้าซีด แต่ปีเตอร์บอกแฮร์รี่ว่า ไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้คำสาป แต่เราต้องปล่อยบ๊อบไว้ที่นี่ก่อน เราคงจะต้องรีบไปป่าน้ำตก เพื่อค้นหาตัวยามาช่วยแก้คำสาปให้บ๊อบ แล้วก็ต้องหาตัวยาไปช่วยผู้เฒ่าด้วย ปีเตอร์รีบนำแฮร์รี่ออกจากหุบเขาเกลียดคำหยาบ และมุ่งหน้าสู่ป่าน้ำตกที่อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อแฮร์รี่และปีเตอร์มาถึงป่าน้ำตก พวกเขาต่างแยกย้ายออกตามหาต้นไม้ทั้งสองชนิด แฮร์รี่ออกสำรวจป่าด้านซ้าย ส่วนปีเตอร์สำรวจป่าด้านขวา พวกเขานัดหมายเวลากันให้มาเจอกันที่น้ำตกเมื่อตะวันตรงหัว โชคดีที่ป่าน้ำตกไม่ได้เป็นป่าทึบ พื้นที่ไม่ได้ซับซ้อน ทำให้ทั้งแฮร์รี่และปีเตอร์เดินค้นหาต้นไม้ได้ทั่วถึง แฮร์รี่เดินสำรวจไปสักพัก เขาก็พบกับต้นไม้ล้มลุกสูงเท่าเอวแฮร์รี่ มีดอกสีขาวปุยลักษณะเหมือนหัวกระต่าย ยามเมื่อลมพัด ส่วนที่เหมือนหูกระต่ายก็พริ้วไหวเหมือนกระต่ายกระดิกหู แฮร์รี่พึมพำกับตัวเอง ต้องใช้ต้นนี้แน่ๆ เขาจึงถอนต้นหัวกระต่ายออกมา สามถึงสี่ ต้น และออกสำรวจต่อ เพื่อตามหาต้นไม้ที่มีดอกเป็นรูปหัวใจสีแดง แฮร์รี่ออกตามหาต้นไม้จนทั่วทั้งป่าทั้งฝั่งซ้าย เขาก็ไม่พบต้นไม้ที่มีดอกสีแดงเลย แฮร์รี่ยังมีความหวังว่าปีเตอร์อาจจะได้เจอดอกไม้รูปหัวใจสีแดงทางฝั่งขวาของป่า ดังนั้นเมื่อตะวันตรงหัว แฮร์รี่จึงกลับไปยังจุดนัดหมายที่น้ำตก แฮร์รี่จึงยุติการค้นหาต้นไม้และกลับไปหาปีเตอร์ก่อน แฮร์รี่รอปีเตอร์ที่น้ำตกไม่นาน ปีเตอร์ก็เดินกลับมาหาแฮร์รี่ แฮร์รี่มองไปที่มือปีเตอร์ เขาเห็นแต่ดอกหัวกระต่ายในมือของปีเตอร์ ไร้วี่แววของต้นดอกหัวใจสีแดง ปีเตอร์ก็สังเกตแฮร์รี่เช่นกัน ปีเตอร์รู้แล้วว่าแฮร์รี่ก็ไม่ได้พบต้นไม้ที่มีดอกเป็นหัวใจสีแดง ทั้งคู่ปรึกษากัน แฮร์รี่ นายเดินทั่วทั้งป่าฝั่งซ้ายแล้วแน่นะ แฮร์รี่พยักหน้า ฉันก็เดินค้นหาทุกพื้นที่ของป่าฝั่งซ้ายเลยล่ะปีเตอร์ เจอแต่ต้นหัวเจ้าดอกหัวกระต่าย ฉันก็ชักจะห่วงบ๊อบแล้วนะนี่ ปีเตอร์ตั้งข้อสังเกต ทางฉันก็หา หาละเอียดแล้วด้วย ก็หาไม่พบเหมือนกันทั้งฝั่งขวาเลย เอ มันยังมีที่ไหนที่เรายังไม่ได้ไปค้นอีกนะในป่าเนี้ย แฮร์รี่มองไปรอบๆ แล้วก็ตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้น น้ำตกไงปีเตอร์ ปีเตอร์และแฮร์รี่จึงสำรวจรอบน้ำตก จุดหนึ่งที่พวกเขายังไม่ได้สำรวจเลยก็คือบริเวณหลังน้ำตกนั่นเอง ทั้งสองมุดน้ำตกเข้าไป เจอถ้ำด้านใน ปากทางถ้ำมีต้นไม้ที่มีดอกเป็นรูปหัวใจสีแดงขึ้นอยู่ เจอแล้ว ทั้งคู่โห่ร้องดีใจ บ๊อบรอดแล้ว ปีเตอร์กระโดดโลดเต้น ทั้งคู่ช่วยกันเก็บต้นไม้ มาทำตามขั้นตอนที่พ่อของปีเตอร์สอน เมื่อได้น้ำคั้นดอกหัวใจสีแดงแล้ว ปีเตอร์ก็นำใบไม้ใหญ่มาทำกระทง รองน้ำยาแก้คำสาป ส่วนแฮร์รี่หอบเอาต้นหัวกระต่าย พร้อมเดินทางไปยังหุบเขาเกลียดคำหยาบ ใช้เวลาไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงรูปปั้นบ๊อบ ที่เป็นหุ่นอยู่ที่พื้น ปีเตอร์นำน้ำยาแก้คำสาปรดลงไปบนตัวบ๊อบ สักครู่เดียวบ๊อบก็เริ่มตัวนิ่มขึ้น เริ่มมีชีวิตชีวา มีสีเลือดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อบ๊อบฟื้นขึ้น บ๊อบหายใจเข้าปอดลึก และถอนหายใจออกมายาวๆ โอ้ย บ๊อบยืดเส้นยืดสายและร้องออกมาด้วยความเมื่อยขบ ขอบใจพวกนายมากนะ พวกนายช่วยชีวิตฉันเป็นครั้งที่สองแล้ว ฉันนี่มันแย่จริงๆ ทำพลาดจนได้ บ๊อบซาบซึ้งใจในการกระทำของเพื่อนทั้งสอง และรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนลำบาก ปีเตอร์ปลอบ ทุกอย่างคือบทเรียนนะบ๊อบ เพราะว่านายพูดคำหยาบมานาน จนติดเป็นนิสัย แม้ว่านายจะพยายามจะเลิกแล้ว แต่เวลานายเผลอ นายก็อาจสบถออกมาได้บ้าง ครั้งเนี้ยนายคงได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงแล้วแหละ ฉันหวังว่านายจะเลิกพูดคำหยาบโดยถาวรจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะ บ๊อบชูมือสัญญา ฉันเข็ดแล้วปีเตอร์ ฉันจะไม่พูดคำหยาบอีกแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะ เรารีบเดินทางกันเถอะ เรายังมีภารกิจต้องช่วยผู้เฒ่าอยู่นะ แฮร์รี่เตือน ทั้งสามจึงรีบเดินทางออกจาก หุบเขาเกล็ดคำหยาบเพื่อมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านกระต่ายให้เร็วที่สุด เพียงเวลาไม่กี่วัน สหายทั้งสามก็เดินทางกลับมาถึงหมู่บ้านกระต่าย แล้วก็นำต้นดอกหัวกระต่ายไปให้พ่อของปีเตอร์ ต้มยาให้กับผู้เฒ่ากระต่ายได้ดื่ม ผู้เฒ่ากระต่ายเมื่อได้ยาดี อาการก็ดีวันดีคืน จนกระทั่งหายเป็นปกติ กลับมาใช้ชีวิตกินผักกินหญ้านอกโพรงกระต่ายได้เหมือนเดิม ผู้เฒ่าดีใจยิ้มแย้มแล้วก็ขอบคุณเด็กๆทั้งสามคนรวมทั้งพ่อของปีเตอร์เป็นอย่างมาก